สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดนะคะประจำวันพฤหัสบดีนะคะ
ค่ะ
วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมแล้วนะคะ อยู่กับดิฉันกาญจนา นิเมธาและคุณณภาสอนประสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นข่าวดีของคนไทยนะว่าวันนี้เนี่ยองค์การเภสัชกรรมรับวัคซีนซิโนแวคอีกค่ะน้องแป๊ะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งจุดห้า ล้านโดส แล้วก็เดือนหน้าจะเข้ากันอีก
อืม
สาม ล้านโดสนะคะ
โอ้ ก็ถือว่าเราตอนนี้เราได้ซิโนแวคมาทั้งหมดประมาณสัก
อืม
หก ล้านโดสได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เดือนหน้าได้อีก สาม ล้านโดส ก็เป็น เก้า ล้านโดสนะแล้วก็เดือนหน้าเราก็จะได้
ค่ะ
แอสตราเซเนกา เนาะ
อา
โอ้ จำนวนเยอะทีเดียวนะ ตอน ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาโม้เลยนะคะว่าขณะนี้เนี่ยวัคซีนซิโนแวคมีการใช้ทั่วโลกแล้ว สองร้อยหกสิบ ล้านโดส ใน สี่สิบห้า ประเทศนะคะ แล้วก็เป็นอันดับสองรองจากไฟเซอร์ไงน้องแป๊ะ
ค่ะ อืม นะคะ ก็เรียกว่านะคะ ทางองค์การเภสัชกรรมใช่ไหมคะ แล้วก็หน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย เขาก็ให้ข้อมูลตรงกันไงว่า วัคซีนทุกล็อตที่เข้ามาจะมีการควบคุมอุณหภูมิ
อืม
จัดเก็บ แล้วก็ส่งเนี่ยนะคะ อย่างมีประสิทธิภาพนะ อย่างวัคซีนที่เข้ามาวันนี้เนี่ย
ค่ะ
มาถึงเมื่อประมาณตีห้าครึ่งนะคะ
อืม
ก็เขาก็นำไปจัดเก็บที่คลังควบคุมอุณหภูมินะคะ อยู่ที่บริษัท ดี เค เอส เอช นะคะ ของประเทศไทยนี่แหละนะคะ เป็นคลังที่มีคุณภาพมาตรฐานค่ะ จากนั้นเนี่ยกระบวนการก็คือว่าเขาก็จะตรวจรับแล้วก็ส่งให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยตรวจสอบคุณภาพก่อนแล้วก็ออกเอกสารรับรองนะคะ ก็ถึงจะส่งให้ฉีดได้
อืม
ทีนี้เนี่ยพอมาพูดถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห ไม่อยากจะพูดใช่ไหม <laughs> มันกลายเป็นประเด็นการเมืองอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะ
<laughs> ใช่ ใช่
มีแบบว่าโต้แย้งกันก็ค่อนข้างเยอะ เพียงแต่ว่าที่ทุกคนสนใจเนี่ยก็คือว่าตามแผนการฉีดวัคซีนเนี่ยจะยังไงต่อถูกไหมคะเพราะว่าอ่ะตอนนี้เราเนี่ยถ้ารวมล็อตแรกของซิโนแวคเนี่ยเราก็จะมีวัคซีนอยู่หก
อืม อา
หกล้านกว่าโดสแล้ว แต่ว่าถ้าเราไปนับคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมเนี่ยเกิน
ใช่ค่ะ
หกล้านแล้วเนาะ
เขาเมาส์กันค่ะเขาโม้กันว่าเก้าจุดสี่
อืม อืม อืม
ล้าน
นั่นไง เพราะ
เอ่อ เพราะว่าเป็นพวกอายุ หกสิบ ขึ้นไปด้วยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าพวกนั้นจะต้องเป็นอายุ
ค่ะ
หกสิบ ขึ้นไปในกรณีหมอพร้อม แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยที่มีดราม่ากันเนี่ยว่าทุกคนก็เชิญชวนกันไปฉีดเนาะ
อืม ค่ะ
บรรดาดาราหรือเซเลบทั้งหลาย
อืม ค่ะ
ก็จะเอาสื่อเนี่ยไปบอกกันบอกปากต่อปากเพื่อจะให้ทุกคนกลับมาฉีดอ่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้ยอดจองของหมอพร้อมเพิ่มมากขึ้นค่ะแปะ
ค่ะ อื ม เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองนะ
อื ม
อ่า ทีนี้ท่านนายกเนี่ยวันนี้ท่านไปพูดในนิเคอิฟอรัมนะคะ ซึ่งจัดโดยหนังสือพิมพ์นิเคอิเนี่ยแหละค่ะ ท่านก็จริงๆเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจัดที่โตเกียวใช่ไหมคะ แล้วท่านนายกไปร่วมคล้ายๆกับ
ค่ะ
video conference ใช่ไหมคะ
อา ใช่
อ่า คุณอนุชาบุรพชัยศรีนะคะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็เลยสรุปสาระสำคัญสิ่งที่ท่านนายกไปพูดในเวทีนี้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการตอบคำถามถึงการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย
ค่ะ
คือเป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้บ้านเราตกอยู่ในภาวะโรคระบาดว่าอย่างนี้แล้วกันเนาะเออ
อืม
นะคะ ก็ท่านนายกเนี่ยบอกว่าบ้านเรายังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดี
ค่ะ
ไม่ส่งผลกระทบในวงกว้างด้วยระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็งนะคะ บุคลากรสาธารณสุขก็มีประสิทธิภาพ ดูแลประชาชนได้ทั่วถึงขณะเดียวกันเนี่ยก็มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมด้วยนะคะ ท่านนายกบอกแบบนี้บอกว่าเนี่ยรัฐบาลได้รับความร่วมมือจากประชาชนในการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรค
อืม
แล้วก็ได้ดำเนินการทั้งเชิงป้องกันแล้วก็การรักษาผู้ติดเชื้อนะคะ อย่างเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยท่านนายกก็บอกเหมือนกันบอกว่า
ค่ะ
จะเร่งฉีดวัคซีนให้ประชากรอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้แล้วก็จะฉีดให้คนต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะคะ ทีนี้เมื่อเริ่มฉีดวัคซีนให้กับประชาชนกลุ่มใหญ่ในเดือนมิถุนายนเนี่ยก็ซึ่งตรงนี้ท่านนายกบอกมันก็เป็นไปตามแผนหรือว่าตามรถแมพที่วางเอาไว้นะคะ
อืม
ก็เชื่อว่าสถานการณ์เนี่ยจะดีขึ้น
อืม
ว่าอย่างนั้น
ค่ะ ส่วนเรื่อง walk in ไม่ walk in พูดจาอะไรกันงงๆจนทำให้โมโหกันไปทั้งประเทศเนี่ยนะ
ค่ะ
หลายคนก็ไป walk in เนาะ ไปรอจะฉีดวัคซีน
ค่ะ อืม
ได้รับคำตอบแล้วนะคะ ว่าจะใช้คำว่า walk in หรือว่าอะไรกันแน่นะ มาฟังคำตอบจากคุณอนุชาบุรพชัยศรีนะคะ
อืม ค่ะ
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็ประกาศแล้วนะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติ รัฐบาลก็มีแผนกระจายวัคซีน สาม ช่องทาง คืออันหนึ่งระบบหมอพร้อม
ค่ะ
ก็รอบแรกอาจจะให้สำหรับผู้ที่สูงอายุเกินกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็ผู้ที่มีโรคเสี่ยงภาวะเสี่ยงเนี่ยนะลงทะเบียน
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยวันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยจะเปิดให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ห้าสิบเก้า คือต่ำกว่า หกสิบ นี่แหละมาเริ่มลงทะเบียนได้ก็จะเป็นล็อตสองเข้าไปนะคะ
ค่ะ
อีกอันคือการลงทะเบียนณจุดบริการหรือ on-site registration นะคะ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าคือถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียก walk in
อืมแต่เขาไม่ให้เรียก
แต่ทาง ทางการให้เรียกว่าการลงทะเบียนณจุดบริการหรือ on-site นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
อ๋
ถ้าจะเรียกคำว่า
อ
walk in น่ะ จะเกิดความเข้าใจเข้าใจผิดนะว่าเดินทางไปแล้วเนี่ยต้องได้ฉีด
อืม อ๋อเออ
เพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาตามมา คือถ้าสมมติเดินทางไปแล้วได้ฉีด
ค่ะ
ลงทะเบียนเรียบร้อยเดินทางไปแล้วได้ฉีดในกรณีที่มีวัคซีน
อืม
แต่ถ้าไม่มีวัคซีน
ค่ะ
ก็ต้องรอไป เพราะฉะนั้นเขาถึงเรียกว่า
อืม
on-site registration นะคะ สามารถขอเป็นวันอื่นก็ได้
อืม
ถ้าวันนั้นมันผิด มัน มันมีจำนวนไม่ ไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
รัฐบาลเองก็ยังจะขอให้โรงพยาบาลภายนอกนะคะ
อืม
เป็นโรงพยาบาลของเอกชนเนี่ย
ค่ะ
สังกัดประมาณ ยี่สิบห้า แห่งเนี่ยค่ะ ให้เตรียมความพร้อมที่จะฉีดได้
อืม
อย่างกรณีพี่เอื้องเนี่ยลงทะเบียนของหมอพร้อม
ค่ะ
พยายาม
ค่ะ
เข้าไปเซิร์ชลงทะเบียนหมอพร้อม
อืม
เข้าไปลงทะเบียนเนี่ย เป็นโรงพยาบาลที่ไม่ใช่ตัวเองรักษา
ค่ะ
ก็ได้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่านะคะ มันมีระบบแปลกๆบางแปลก
เออมันยังไงคะ
หมอพร้อมเนี่ย บางโรงพยาบาลที่เราไม่เคยเข้าเป็นผู้รักษาเนี่ย ไม่มีประวัติเนี่ยเขาอาจจะเด้งเรากลับขึ้นมาก็ได้
ค่ะ อ้าวเหรอ
ใช่
หมายถึงว่าเขาปฏิเสธเราได้
ใช่ คือหลังจากที่เราลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
เขาสามารถปฏิเสธเราได้
ค่ะ
มีหลายคนที่เจอนะ ก็ต้องกลับไป waiting list ใหม่
อืม
ก็เลยมีการชี้แจงจากรัฐบาลบอกว่าขอความกรุณาบรรดาโรงพยาบาลเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
อย่าปฏิเสธคนไข้เลย เพราะว่าเป็นการช่วยกันช่วยเหลือช่วยอาสากัน
อืม
เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
อย่าไปเด้งคนนะคะ หรือว่าเราจะสามารถกลับเข้าไปลงทะเบียนในหมอพร้อมอีกครั้งหนึ่งก็ได้
ค่ะ อ๋อ
ขณะเดียวกันนะคะน้องแป๊กยังสามารถที่เราสามารถเปลี่ยนโรงพยาบาลได้เช่นกัน แต่ก็ต้องไปเป็น
ค่ะ
waiting list อีกเหมือนกันนะคะ
นั่นสิ งงไปหมด
อืม <chuckles>
จริงทำความตกลงกันก่อนเนาะ คือหน่วยงาน่รัฐเนี่ยควรจะมีข้อมูลซึ่งมาจากทางเดียว
ใช ใช่ค่ะ
นะคะพอทางเดียวปุ๊บเนี่ย ทุกคนรับสารเหมือนเหมือนกัน ไม่ใช่ถามคนนู้นตอบอย่างนี้ ถามคนนี้ตอบอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยสร้างความสับสนถูกไหมคะ
ถูกต้อง
เออ เอาแบบข้อมูลมาจากทิศทางเดียวเลย รู้เรื่องจบไปเลยนะคะทีเดียวจบอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่ะ เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างนี้ดีกว่านะคะ
อืม
ทีนี้ไปดูเรื่องของพี่น้องซึ่งเป็นคนขับแท็กซี่นะ คนขับรถเมล์ แล้วก็ตุ๊กตุ๊กอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะ รวมไปถึงพี่วินมอเตอร์ไซค์ด้วย เพราะว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพอไอ้คำว่า walk in เนี่ยแหละนะคะ
<chuckles>
ซึ่งพี่ๆเขาเนี่ยเดิมทีเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงใช่ไหมคะ
ใช่ๆ
ก็เลยพยายาม walk in ไป เมื่อได้ข่าวปุ๊บทุกคนก็ไปปั๊บเหมือนกัน แล้วก็ถูกปฏิเสธการฉีดวัคซีนมานะคะ ล่าสุดเนี่ยทางกระทรวงคมนาคมเขาก็เลยไปหารือกับกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ค่ะ
บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้คือกลุ่มเสี่ยง เพราะว่าเขาต้องสัมผัสผู้โดยสารทุกวัน
อืม
คือส่วนตัวเนี่ยก็ไปสังเกตด้วยแหละ เพราะว่าขสมกค่ะ ทุกวันเนี่ยเขาจะรายงานว่ามีพนักงานติดเชื้อกี่คนกี่คน
ใช่ๆๆอืม
คือเกือบทุกวันเลยนะคะที่ขสมกส่งข่าวเนี่ยวันนึงก็สี่คนบ้าง
ใช่ๆ
สองคนบ้าง หกคนบ้าง ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยนะคะ ท้ายที่สุดเนี่ยทางกระทรวงคมนาคมโดยคุณศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ยเขาก็เลยบอกอ่ะไปคุยกับกระทรวงสาธารณสุขซะหน่อยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะใช้สถานีกลางบางซื่อเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเนี่ยแหละค่ะให้กับคนที่อยู่ในระบบขนส่งสาธารณะทุกประเภทเลยนะคะ
อืม ค่ะ อื ม
ในเขตกรุงเทพโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยได้ไหม
อืม
ก็ตกลงปลงใจกันนะคะว่า ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ
ค่ะ
ก็จะให้คนกลุ่มนี้แหละไปฉีดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะขอให้พี่น้องนะแท็กซี่พี่วินมอเตอร์ไซค์นะคะ
อืม
แล้วก็คนขับรถเมล์ทั้งหลายเนี่ยมาลงทะเบียนภายในวันพรุ่งนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะเขาจะมีช่องทางให้ลงทะเบียนเนี่ย
อ๋อ
ดี แอล ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ก็คือเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าอย่างรถโดยสารเนี่ยหรือว่ารถตุ๊กๆนะคะที่มีผู้ประกอบการที่ตัวเองสังกัดอยู่เนี่ยก็อาจจะไปลงทะเบียนผ่านทางนั้นก็ได้
ค่ะ อืม อ๋อ
นะคะ อ่าแต่ถ้าหากว่าลงผ่านของกรมการขนส่งทางบกเนี่ยมันน่าจะได้ครอบคลุมเนาะอ่าเนี่ยเขาบอกไปลงที่สหกรณ์ก็ได้สหกรณ์ที่เป็นสมาชิกอยู่นะคะ
อืม
อย่างพี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ให้ไปลงทะเบียนที่หัวหน้าวิน
อืม
อ่าแท็กซี่นิติบุคคลก็ไปลงทะเบียนกับนิติบุคคลหรือว่าสมาคมที่สังกัดอยู่แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทุกส่วนเลยนะสามารถที่จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ อยากจะให้ข่าวสารนี้ไปถึงพี่ๆแท็กซี่
ก็ขอให้ระบบศูนย์ข้อมูลมัน
อืม
มันเข้าไปรวมศูนย์กันจริงๆนะ เพราะว่าถ้าฟังจากน้องแป๊ะเนี่ยมันกระจัดกระจายในเรื่องของการลงไปลงกับหัวหน้าวิน
ค่ะ อืม
แล้วพี่เอื้องนั่งคิดต่อ แล้วหัวหน้าวินต้องบอกใคร
ก็น่ะสิ แล้วถ้าเขาไม่ลงให้อะ
<chuckles>
สมมุติเราอาจจะไม่ค่อยถูกกับเขา อย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ลงให้ทำไง
เอ่อเขียนโน้ต
อย่างเงี้ย
เออ เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนะคะ
เออ
ระบบศูนย์ข้อมูลของกระทรวงคมนาคม
ค่ะ
หรือว่ากรมการขนส่งทางบกต้องดีนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้น้องแป๊ะ
อืม
คุณวิษณุเครืองามเขาบอกว่าสบคชุดใหญ่จะประชุมพรุ่งนี้จะมีการพิจารณาขยายขยายพรกฉุกเฉินนะคะ
ค่ะ ชุดใหญ่อืม
ที่จะสิ้นสุดวันที่ยี่สิบ
ค่ะ
ที่จะสิ้นสุดออกไปในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมไปอีกเดือนหนึ่งนะเพื่อจะควบคุมสถานการณ์ไม่ให้มัน
อืม
ให้มันอยู่ภายใต้กำมือของรัฐบาล ซึ่งไม่รู้ว่าจะกำ
ค่ะ
กำล้นหรือเปล่านะ เพราะขณะนี้ก็ยังวุ่นวายวุ่นวายกันอยู่ในเรื่องของการฉีดวัคซีนบ้างในเรื่องของระบบการลงทะเบียนบ้างนะคะ
อืม ค่ะ
เอ่อ นอกจากนั้นเนี่ยค่ะ มันจะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากจะให้
อืม
อันนี้มันครอบคลุมในเรื่องของการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
ซึ่งจะพิจารณาเรื่องงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืม
ก็เลยขอขยายพรกออกไปจะได้ไม่ได้วุ่นวาย ไม่มีน้องๆมานั่งเย้ยวเย้ยวเย้ยวอะไรประมาณนั้น
ค่ะ อืม มาตอนนี้ติดโควิดแน่นอนนะ อันนี้ส่วนตัวนะคะ
<chuckles> ค่ะ
อ่ะ ทีนี้ทางกระทรวง ดี อี เองเมื่อกี้พี่ต้องพูดถึงเรื่องว่าข่าวปลอมเนี่ยนะคะเนี่ยข่าวไม่ได้มาในทิศทางเดียวกันหรืออะไรก็ตาม
อืม
แล้วก็ตอนนี้คนเนี่ยเสพสื่อกันเยอะนะ
เออใช่
สื่อที่ไม่เป็นทางการบ้าง หรือว่าเรื่องไลน์กรุ๊ปเนี่ยตัวดีเลยนะ <laughs> แชร์ข้อความกันเนี่ยนะคะ
<laughs>
บางทีมันต้องเช็คแล้วเช็คอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า นะคะ ทางกระทรวง เอ่อ ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี เอส เนี่ยค่ะ คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
อืม
ดี อี เอส เนี่ยบอกเลย บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเร่งปราบปรามนะคะ ข่าวปลอมบนโลกออนไลน์
ค่ะ
แล้วก็จะเร่งดำเนินคดีกับคนไทยและคนต่างชาติที่เคลื่อนไหวโจมตีประเทศเราด้วยนะคะ
อืม อื
เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าบางทีเนี่ยข่าวผิดข่าวปลอมเนี่ยมันมีเยอะจริงๆนะคะ
ม อาใช่ ๆ
โอ้นะ คุณชัยวุฒิเนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามแล้วแหละ จะดำเนินคดีแล้วก็บังคับใช้กฎหมายกับบุคคลที่โพสต์ข้อความหมิ่น แล้วก็กระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ
อา ก่อนก่อนจะจบรายการนะคะบอกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือโรงพยาบาลบุษราคัมที่
อ่า ค่ะ
Impact เมืองทองธานี ตอนนี้เนี่ยมีเตียงอยู่พันกับเก้าสิบสองเตียง แต่ว่าปริมาณคนอาจจะต้องเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาเพิ่มเตียงอีก หนึ่งพัน เตียงน้องแป๊ะ
อืม
รองรับรับมือกับผู้ป่วยทุกประเภทได้เลย
อ๋อ
ไม่ต้องกังวลนะคะ
เดิมทีเขาจะรับสีเหลืองอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่โรงพยาบาลบุษราคัมเนาะ
ค่ะ
อ่ะ ก็ครบถ้วนนะคะ แล้วก็วันนี้ใครได้สตางค์เราชนะเนี่ยนะคะ
<chuckles>
ที่เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังนะ
ค่ะ
ก็ไปใช้จ่ายกันได้ แล้วก็ดูเหมือนว่าพรุ่งนี้นะคะ เงินจะเข้า เอ่อ สำหรับบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแล้วก็วันจันทร์นะคะ
ค่ะ
ย้ำกันอีกทีหนึ่ง คนที่มีมาตรา สามสิบสาม แล้วก็เคยได้เงินจากโครงการมสามสาม
อืม
เรารักกันเนี่ย ก็จะได้เงินเข้าแอปพลิเคชันคนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ